วันนี้มาเที่ยวสถาน มาพักโรงแรม ที่มีด้วย กับ เมืองจำลองของประเทศอิตาลี สวยงามมากค่ะ ฝนลงไปข้างล่างนี่ก็ได้ พาขึ้นไป ค่าโรงแรมคืนละ หกพันถึงหมื่น นี่โซนบ้านดารา
สวยไหมล่ะ
อืม นี่ชื่อ
ชื่อโรงแรม
นะคะ ทูคาน่า
Going to the left ka para gitna ka. Okay, stop. Okay, go. Aura. Okay, harap dito.
สวยมาก
Okay, harap ka dito.
ที่นี่ไอติมแท่งละสองร้อยค่ะ กินห้าคนจ่ายเป็นพันเลย ฝนถ่ายรูปพี่